สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ การฝันว่าลูกผู้ชายตายอาจทำให้รู้สึกตกใจหรือไม่สบายใจ แต่ในทางทำนายฝันแบบไทยโบราณ ความหมายมักไม่ตรงกับความเป็นจริงเสมอไป ฝันร้ายอาจหมายถึงสิ่งดี และฝันดีอาจมีคำเตือนซ่อนอยู่ คำทำนายฝันฝันว่าลูกชายตายแปลว่า จะหมดเคราะห์ หมดทุกข์จากเรื่องที่หนักใจเป็นนิมิตดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต หากลูกชายยังเล็ก หมายถึงลูกจะมีวาสนาได้รับความเมตตา หรือมีโชคในอนาคตถ้าในฝันรู้สึกเศร้ามาก อาจเป็นการสะท้อนถึงความห่วงใยหรือความกังวลเรื่องครอบครัวในชีวิตจริง ด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากผู้ใหญ่ หรือมีรายรับเข้ามาแบบไม่คาดคิด เช่น หนี้เก่าถูกใช้คืน โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้านการงานสิ่งที่ติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย อาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน หรือมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามา ด้านความรักคนโสดอาจได้พบคนใหม่โดยไม่ตั้งใจ คนมีครอบครัวควรหันมาใส่ใจคนในบ้านให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ